รูปแบบการดำเนินชีวิตหมายถึงลักษณะการใช้ชีวิตของแต่ละบุคคล ย่อมมีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ เช่น กลุ่มคนรุ่นใหม่อาจเป็นกลุ่มคนที่นิยมอาศัยอยู่คอนโดมิเนียมมากกว่าบ้านเดี่ยว รูปแบบการดำเนินชีวิตที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทาง ต้องการความสะดวกสบายในการรักษาความสะอาด ตลอดจนต้องการได้รับความปลอดภัยในการพักอาศัยค่ะ หรือกลุ่มคนที่รักษาสุขภาพกับการดื่มน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลน้อยอย่างโคคาโคล่าซีโร่ที่มุ่งเน้นกลุ่มคนที่กลัวอ้วนหรือมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูง หรือแม้แต่อาหารพร้อมรับประทานที่เหมาะกับการใช้ชีวิตในเมือง อาหารคลีนสำเร็จรูปที่กำหนดปริมาณแคลอรี่ที่เราสามารถรับประทานได้ในแต่ละมื้อ อย่างที่ Luckin Coffee เป็นสตาร์ทอัพแห่งแรกในประเทศจีน ที่เป็นยูนิคอร์นเกี่ยวกับร้านกาแฟ ยูนิคอร์นคือธุรกิจที่มีมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ ใช้กลยุทธ์ในการเข้าถึงลูกค้าแบบผสานระหว่างออนไลน์และออฟไลน์เข้าด้วยกัน ลูกค้าสามารถสั่งซื้อกาแฟแบบ Delivery ได้ภายใน 30 นาที ผ่านแอปพลิเคชันและจ่ายเงินจากโทรศัพท์มือถือ Luckin Coffee ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้น Luckin Coffee ยังมีการอัดโปรโมชั่นที่หลายสตาร์ทอัพนิยมทำกัน แต่โปรโมชั่นของสตาร์ทอัพรายนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ นั่นคือการใช้โปรโมชั่นซื้อ 5 แถม 5 ซึ่งหมายความว่าลูกค้าจะต้องจ่ายเงินค่ากาแฟล่วงหน้า แน่นอนค่ะ กลยุทธ์แบบนี้เราจะได้ลูกค้าประจำมากกว่าลูกค้าขาจร ดีกว่าการใช้โปรโมชั่นแบบซื้อ 1 แถม 1 เพราะนั่นหมายความว่าเราจะต้องหาเพื่อนมาดื่มกาแฟด้วย ปัจจุบัน Luckin Coffee มีสาขาอยู่ที่ประมาณ 500 สาขา แต่จะมีเฉพาะตามหัวเมืองหลักๆของประเทศจีน เช่น ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ ค่าเฉลี่ยการขยายสาขาอยู่ที่ 2 สาขาต่อ 1 วัน จะเห็นว่าจำนวนสาขาอาจห่างไกลจากแบรนด์กาแฟชั้นนำที่หลายคนชื่นชอบ แต่หากดูจากการเติบโตแล้วจะพบว่าสตาร์ทอัพรายนี้สามารถขยายฐานลูกค้าได้เพิ่มขึ้น สมกับการเป็นยูนิคอร์นที่แข็งแกร่งในประเทศจีนทีเดียวค่ะ